Kita sekarang so ada pasangan baru.
ความรักน่ะก็เหมือนการเติม Robux ถ้าไม่เติมอ่ะเราจะรู้ได้ไงว่ารักมันมีอยู่จริง ร้านนี้เลย reaperx Shop ร้านเติม Robux ของคนที่อยากมีความรัก เริ่มต้นสู่ความรักง่ายๆเพียงแค่ หนึ่ง บาท แต่ถ้าต้องการโปรโมชั่นรักสุดคุ้ม ก็สามารถเติมได้ในระบบ ไอ ดี Pass แต่ถ้าไม่จุใจกับความรักร้านเขานะครับก็มีระบบรับฟาร์มรักด้วยนะ ลิงก์นะครับอยู่ใต้คลิปนี้เลย อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆล่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนเลยครับ โอ้เย่อยู่กับผมเองครับไมกี้ครับ และภายในวันนี้นะครับผมก็จะบอกจุดเกิดนะครับดาบ Star Wars หรือดาบ lightsaber นะครับทุกตัวกันเลย หน้าตาดาบนะครับก็จะเป็นแบบนี้เลยครับผมโอ้โหเรียกได้ว่าหล่อเท่มากนะครับอันที่จริงต้องสารภาพนะครับว่าผมเองเนี่ยก็ยังหาดาบเล่มแบบนี้นะครับไม่ครบทุกเล่มเลยนะครับตัวที่ผมหาเจอเนี่ยจะมีแค่สองเล่มนี้นะครับนอกนั้นเนี่ยคือเออหาไม่เจอนะครับแต่รู้จุดเกิดนะครับคือรู้จุดเกิดแต่มันหาไม่เจอนะครับภายในวันนี้นะครับผมก็จะมาบอกจุดเกิดนะครับดาบ lightsaber ตัวนี้ทั้งหมดเลยนะครับแต่ก่อนที่เพื่อนๆนะครับจะไปรับชมจุดเกิดดีๆแบบนี้นะครับพร้อมกับข่าวสารนะครับที่จะมาอย่าลืมนะครับที่จะกด subscribe ก่อนเลยแล้วกัน และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อที่จะได้รับการแจ้งเตือนเมื่อมีข่าวสารดีๆแบบนี้นะครับออกมาก่อนใครเลย แล้วเนื่องจากนะครับดาบเนี่ยมันมีเพียงแค่ห้าเล่มนะครับงั้นผมก็จะบอกเป็นเอ่อทีละหมู่บ้านทีละหมู่บ้านเลยนะครับเริ่มที่ดาบนะครับเล่มแรกที่เราเนี่ยสามารถหาได้ในหมู่บ้านโคโนฮะตัวนี้นะครับแน่นอนนะครับว่าหมู่บ้านโคโนฮะเนี่ยสัญลักษณ์นะครับก็เปรียบเสมือนหมู่บ้านแห่งไฟนะครับดาบที่เราจะหาได้นะครับก็เป็นดาบเล่มสีแดงตรงนี้เลยครับเพื่อนๆนี่จะเป็นสีแดงแบบที่ผมมีอยู่ตอนนี้นะครับจุดเกิดนะครับก็หาง่ายๆให้เพื่อนๆนะครับตามผมมาเลย สำหรับจุดเกิดดาบเล่มนี้นะครับก็จะเกิดบริเวณตรงนี้เลยนะครับนี่แถวๆนี้เลยนะครับเพื่อนๆเอ่อจำง่ายๆนะครับมันจะติดริมรั้วผมว่าใครที่เล่นแบบว่าโคโนฮะมาสักพักเนี่ยหรือเล่นในหมู่บ้านนี้นะครับฟาร์มหมู่บ้านเนี้ยน่าจะรู้กันดีนะครับว่าจุดนี้เนี่ยเป็นจุดที่หาง่ายมากนะครับจะเกิดบริเวณตรงนี้เลยครับเพื่อนๆโอเคครับสำหรับหมู่บ้านต่อมานะครับหมู่บ้านดินหรือหมู่บ้านอันดับที่สองนี้นะครับนี่รองลงมาจากโคโนฮะนะครับจะเป็นหมู่บ้านดินตัวนี้เลยนะครับดาบนะครับที่เราสามารถหาได้ในหมู่บ้านนี้นะครับ lightsaber จะเป็นสีดำอ่านี่ครับนี่จะเป็นสัญลักษณ์ดินนะครับหรือดาบเล่มแรกนั่นเองนะครับจุดเอ่อจุดเกิดก็หาง่ายๆนะครับให้เพื่อนเนี่ยตามผมมาเลยนะครับ สำหรับดาบเล่มนี้นะครับก็จะเกิดบริเวณนะครับตรงเสาตรงนี้เลยนะครับข้างหน้าเราเนี่ยจะเป็นอ่าลานประลองใช่ไหมครับลานประลองของหมู่บ้านดินนะครับเห็นไหมนี่จะอยู่ข้างหน้าตรงนี้นะครับสำหรับลานประลองนะครับแล้วเราเนี่ยก็ตามเออจะเรียกว่าอะไรดีสะพาน <laughs> เรียกว่าสะพานนะครับหรือทางเดินตรงนี้เนี่ยมันจะเกิดบริเวณตรงนี้เลยนะครับยอดตรงนี้เลยนะครับเพื่อนๆ ดาบ lightsaber นะครับเล่มต่อมานะครับเพื่อนๆก็จะเป็นตัวนี้เลยนะครับที่เราเนี่ยหาได้ในหมู่บ้านสายฟ้าตัวนี้ครับเออเดี๋ยวหาไปหนึ่งนะดาบ lightsaber มันจะเป็นสีแสงอันนี้นะครับจะเป็นเล่มที่สองนี้เลยนะครับที่สามารถหาได้ในหมู่บ้านสายฟ้านะครับจุดสังเกตง่ายๆนะครับให้เพื่อนเนี่ยมาที่ร้านราเมงก่อนนะครับผมว่าเพื่อนๆส่วนใหญ่เนี่ยน่าจะมาร้านราเมงถูกแล้วใช่ไหมครับสำหรับหมู่บ้านสายฟ้าที่จะเป็นรูปถ้วยนะครับอ่าเป็นถ้วยราเมงสีขาวแบบนี้นะครับที่อยู่ข้างหน้าผมเลยนะครับพอเพื่อนๆมาถึงจุดนี้นะครับให้หันขวาเลยครับอ่าหันขวานะครับแล้วก็ตรงไปเรื่อยๆเลยครับ สำหรับดาบ lightsaber เล่มนี้นะครับก็จะเกิดบริเวณยอดตรงนี้เลยครับเพื่อนๆนี่ก็คือตรงลงมาเรื่อยๆนะครับจากร้านราเมงนะครับดาบจะเกิดบริเวณตรงนี้เลยนะครับตอนนี้นะครับผมก็ได้อยู่ในหมู่บ้านหมอกนะครับหรือหมู่บ้านน้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเล่มต่อมาที่เกิดนะครับจะอยู่อันดับที่เท่าไหร่เนี่ย <laughs> ดูแป๊บนึงนะครับอ่าเลื่อนลงมาสักนิดนึงอ่านี่นะครับจะเป็นหมู่บ้านนะครับ lightsaber อ่าดาบ lightsaber นะครับสีน้ำเงินนะครับหรือสีฟ้านั่นเองครับมันจะคล้ายๆกับตัวที่ผมถืออยู่นะเพื่อนๆแต่มันจะเป็นสีน้ำเงินนะครับผมจุดเกิดนะครับหาง่ายๆผมเนี่ยแทบไม่ต้อง re-speed คลิปวิดีโอเลยนะครับสมมุติว่าเพื่อนๆนะครับว้ามายังจุดนี้ใช่ไหมอ่ะจุดที่ทำการผู้ใหญ่บ้านหมู่บ้านน้ำนะครับมันจะเกิดข้างหน้าตรงนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะกระโดดไปดูนะครับมันเกิดข้างหน้าตรงนี้เพื่อนๆง่ายมากนะครับนี่นะครับเลยขึ้นมาตรงนี้นิดนึงนะครับจะเกิดบริเวณตรงนี้เลยนะครับสำหรับ lightsaber นะครับเอ่อตัวนี้นะครับตอนนี้นะครับเราก็เดินทางนะครับมาถึงดาบ lightsaber นะครับเล่มสุดท้ายกันแล้วนะครับดาบเล่มนี้นะครับก็หาง่ายมากเช่นเคยครับเพื่อนๆก่อนอื่นเลยนะครับผมแทบไม่ต้องตัดคลิปเลยอ่ะเพื่อนๆนะครับมาที่ร้านราเมงนะครับของหมู่บ้านทรายนี้ก่อนนะครับนี่ร้านราเมงจะอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับเราเพียงแค่บินขึ้นไปสักนิดนึงนะครับอ่าบินขึ้นมานะครับเราจะเจอจุดนี้ใช่ไหมจุดนี้นะครับที่เอ่อจะมีอาวุธพัดเกิดนะครับให้เลยมาสักนิดนึงครับนี่จะอยู่บริเวณนะครับเสื้อสีน้ำตาลตรงนี้นะครับนี่เสื้อสีน้ำตาลตรงนี้นะครับที่จะเป็นสัญลักษณ์ดาบเอ่อ lightsaber เล่มนี้นะครับก็จะเกิดบริเวณตรงนี้เลยครับเพื่อนๆนี่ และก็จบลงไปแล้วนะครับเพื่อนๆสำหรับการบอกจุดเกิดนะครับดาบ lightsaber นะครับทุกเล่มที่มาในอัปเดตนี้เลยครับผมผมเชื่อว่าคลิปวิดีโอตัวนี้นะครับน่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับไม่มากก็น้อยนะครับจริงๆเนี่ยเออดาบก่อนหน้านี้นะครับดาบเล่มอื่นๆเนี่ยผมนะครับก็ได้เคยนะครับบอกจุดเกิดดาบเหล่านี้ไปด้วยแล้วนะครับหากเพื่อนๆคนไหนนะครับอยากหาดาบเหล่านี้เพิ่มเติมนะครับที่นอกเหนือจากดาบ lightsaber เหล่านี้นะครับก็สามารถกดคลิกที่มุมขวาด้านบนตัว ไอ นี้ได้เลยนะครับผมอ่าสอนจุดเกิดไปแล้วนะครับดาบทุกเล่มเลยนะครับและภายในคลิปวิดีโอนี้นะครับก็บอกจุดเกิดดาบที่มาใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหากเพื่อนๆชื่นชอบคลิปวิดีโอตัวนี้นะครับอย่าลืมที่จะกดไลค์เลยนะครับเพื่อที่ผมเนี่ยจะได้มีกำลังใจทำคลิปใหม่ออกมาเร็วๆนะแล้วเจอกันใหม่ไม่ช้าก็เร็ววันนี้สวัสดีครับ